สวัสดีจ้า วิถีกะเทยแก่ Beauty จ้า เปลี่ยนมุมด้านหลังเล็กน้อยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ในโซนน้ำหอมนะคะ แน่นอนก็จะต้องมารีวิวน้ำหอมเนาะนะคะ วันนี้จะมารีวิวตัวใหม่ของ Lanvin นะคะ มาไปดูกัน ตัวใหม่ของ Lanvin นะคะ Lanvin Eclat D'Arpège นะคะ Sheer นะคะนี่มาอย่างนี้ขวดเป็นแบบนี้ แล้วก็กล่องเต็มจะมาแบบนี้นะจ๊ะ มาพร้อม กลิ่นเอกลักษณ์เช่นเดิมนะจ๊ะ ก็ กลิ่นเขานะคะก็จะสดขึ้นกว่ารุ่นก่อน ดูเบาขึ้นตามชื่อนะคะมันเป็น Sheer มันจะดูเบาขึ้นนะคะ ด้วยกลิ่นของพวก ลิลลี่อ่ะความจริง top note ของเขามันจะเป็นกลิ่นดอกบัวนะคะมีแบบกลิ่นของดอกบัวผสมเข้ามานะคะส่วนกลิ่นกลางก็จะเป็นพวกลิลลี่นะคะเป็นดอกลิลลี่ดอกไม้กลุ่มสีขาวต่างๆนะคะ นอกจากนี้ยังมีกลิ่นแบบ กลิ่นสุดท้ายของเขาเลยอะค่ะมันก็จะติดจมูกไปเลยนะคะเป็นกลิ่นพวก white musk amber อะไรพวกนี้นะคะอยู่ใน กลิ่นท้ายๆของเขาด้วยนะคะ ลองเทียบ2กลิ่นให้ดูไหม เช่นกับรุ่นนี้นะคะอันนี้รุ่นเก่าอ่ะเทียบให้ดูเลยมันมาแบบนี้มันเป็นอย่างนี้นะไม่เหมือนกันนะ อ่ะ อันนี้รุ่นที่ออกมาตอนแรกนะคะตัวนี้นะคะมันจะเป็น Eau de Parfum นะจ๊ะส่วนตัวนี้มันเป็น Eau de Toilette นะคะ กลิ่นไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะคะตัวนี้มันจะมีความฉุนเล็กน้อยนะคะฉุนกว่า แล้วก็มันจะมีกลิ่นลาเวนเดอร์ไปค่อนข้างชัดในขณะที่ตัวนี้ไม่มีลาเวนเดอร์เลยไปทาง white musk นะคะกลิ่นมันจะนวลนวลละมุนกว่าจ้ะถ้าเทียบกัน2ตัว นี้สำหรับ สาวหวานนะจ๊ะใครที่เป็นสาวหวานนะคะ Eclat de Fleurs นะคะ ก็เหมาะสำหรับ สาวหวานชอบดอกไม้เป็น floral จ๋าๆนะคะอันนี้ก็จะเหมาะกับคุณมากๆเลยนะคะ อันนี้จะหอมหวานมากนะคะ อย่าลืมนะคะลองมาใช้กันได้นะคะ Lanvin นะคะ Eclat D'Arpège Sheer นะคะ ตอนนี้มีไซส์เดียวนะคะ 100 ml นะคะ 3,650 บาทนะคะ